ต่อรองได้ส่ำใดครับ
หาบตาหนึ่งครับ
หาบต้าหนึ่งครับพี่น้อง
ครับผมให้สองหาบตาครับ
ตัวนี้ต่อให้2หาบต้าอีกเบิ้งพี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่
ครับสองหาบตาครับ
มัวนั่นนี่ต่อได้หาบตา
หาบตาครับอันนี้สองหาบตาครับ
อันนี้2หาบตาครับพี่น้องเบิ้งเอาเด้อครับนี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้ครับผมนี่จำไว้ดีๆครับคุณพี่พันศักดิ์นะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆสมราคานะครับพี่น้องเนาะผมบอกเลยว่าของ คอกของคุณพี่นะครับพี่น้องเนาะผู้นี้แหละครับพี่น้องเพิ่นขายงัวเหมาะสมกับราคาอีหลีครับ มื้อนี้มี งัวมาให้พี่ให้น้องชมนี่หลายเลยครับพี่น้องเด้ออันนี้เป็นจังเป็นคูแม่ลูกนี่แหละครับรับรองได้เลยว่าเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับ แล้วก็ แม่นั่นนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็แม่ใหญ่พุ่นเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปพูดคุยกับทางเจ้าของงัวกันนะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผม วัดศักดิ์คือเก่าครับผม
อันนี้คุณพี่พันศักดิ์นะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นก็มีงัวมาให้พี่ให้น้องอีกแล้วคือเก่าครับพี่น้องเนาะ หลังจากคลิปที่แล้วเพิ่น คนญาติงัวกันครับพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ต่อได้เป็นหาบตาว่าซั่นว่า
ครับผม แมนครับครับพ่อได้หาบตาหนึ่งครับ
ต่อได้หาบตาหนึ่งพี่น้องนะแล้วก็เปิดว่าสูงครับพี่น้องนะเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะเอาเริ่มจากคู่แม่ลูกคู่นี้กันแล้วกันนะพี่เนาะ
ครับผม
นี่นะครับเด้อสำหรับคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับเป็นลูกโตแม่นะครับเนาะลูกของพ่อเลยครับเนี่ย
ซีไว้ครับเป็นว่าครับ
CY096 นะครับเนาะพี่น้องวันนี้ตัวนี้จักเดือนละครับ
อ๋อ2 เดือนครับผม
2 เดือนนะครับพี่น้องเนาะขนาดงัว2 เดือนก็ยังแดงใหม่สำนี้แหละครับพี่น้องนี่
ครับผม
นี่นะครับเด้อขนาด2 เดือนเนี่ยแดงใหม่สำนี้นะครับทายาท
บัวเต็มครับหางหีดำ
ของ CY นะครับพี่น้องเนาะนี่
หูดำหีดำครับ
ผม ดิพาเบิ้งจากส่วนหน้าลูกของมันไปแล้วครับพี่น้องเนาะ หนังน้อยๆหนังหนาๆเนี่ยครับตัวน้อยๆหนังหนาๆเนี่ยครับพี่น้อง บนนะครับเด้อเห็นเป็นรูปเป็นร่างบนนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของจิ๋มนะครับพี่น้องเนาะจิ๋มดำนะครับเด้อเป็นลูกตัวเมียนะครับ ตัวนี้ก็2 เดือนกว่าครับพี่น้องเนาะลูก CY096 นะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่แม่ลูกนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่กันครับวันนี้อันนี้เป็นลูกตัวที่ไหนของเพิ่นล่ะครับนี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวแม่นี่คงจะยังบ่ทันได้ผสมมั้งครับเพราะลูกน้อยอยู่เนาะ
ยังครับผม
ยังทันผสมนะครับพี่น้องเด้อส่วนสูงของลูกไอ้ของแม่เพิ่นนี่ก็สิอยู่ประมาณ140ได้เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้140บวกนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องยาง วนเบิ้งรอบๆนี่นะครับพี่น้องเนาะ เอาคุณพี่ยางไอ้จูงงัวยางเบิ่งนะครับมันยังสิบ่ย้อนแสงครับผม จูงออกมาทางนี้ครับเบิ้งข้างทางนี้นะมานี่ ถ้าผมยางอ้อมไปทางพุ่นมันสิย้อนแสงครับพี่น้องนี่นะครับเนาะปัญหาขาถกขาถอนนี่บ่มีนะครับพี่เนาะ
ครับรับประกันครับ
รับประกันนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละแม่ลูกคู่นี่เดี๋ยวจูงมาใกล้ๆลูกมันครับบัดนี้สิพาเบิ้งใส่ลูกนะครับเนาะ
ภายนอกรับประกันหมดครับ
ผู้ใดทันจังทันนะครับพี่น้องเด้อคลิปนี้นะครับเนาะ ตัวแดงน้อยนี่ก็คือลูกของตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ้งครับผม นี่นะครับบัดนี้ครูแม่ลูก แม่แล้วก็ลูกนะครับพี่น้องลูกมันยืนอยู่หันนะครับพี่น้องเด้อเปิดไว้เท่าไหร่ครับบัดนี้
79,000ครับผม
ให้ว่าไม่ว่าผิดป่ะครับนี่
ว้าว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 มองให้พี่น้องจับต้องเลยครับผม
จับต้องได้เลยบัดนี้
คอกนี้ครับผม
ต่อรองได้สำไหนครับ
หาบตาหนึ่งครับ
หาบต้าหนึ่งครับพี่น้องนี่นะครับเด้อก็คืออยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะให้ไหลของเพิ่นอยู่นี่นะครับจุดเด่นของคุณพี่พันศักดิ์เพิ่นก็คือว่าเปิดตั้มแล้วก็ต่อได้อีกหาบต้าหนึ่งครับพี่น้องผู้ใดท่านจังท่านเด้อเป็นคู่แม่ลูกทายาท
ต่อได้หาบตาครับ ครับผม
CY เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับนี่แหละสิพาเบิ้งลูกชัดๆครับพี่น้อง ตัวน้อยๆนี่เป็นลูกว่าเป็นลูกตัวนี้ที่ครับพี่น้องลูกนี่ครับแม่มันจะพี่เนาะ
ครับผม แล้ว
นี่นะครับเด้อพี่น้อง นี่ต่อได้หาบต้าหนึ่งคือว่านะครับพี่น้องเนาะเอาบัดนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปสอบถามเบอร์โทรศัพท์ของคุณพี่พันศักดิ์ครับพี่น้องเนาะ
061-1697212ครับ
มีเบอร์เดียวนะครับเนาะ
ครับผม
พิกัดตรงนี้อยู่บ้านโพนสว่างพี่น้องตำบลโพนงามนะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามโทรติดต่อได้ตลอดทุก24ชั่วโมงนะครับ
ครับได้ครับผม
ได้ตลอดเวลานะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับบัดนี้กสิพาพี่พ่อน้องไปเบิ้งตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับตัวนี้งัวอายุตั้งเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ว่าเขาประมาณ2 ปีครับ2 ปีกว่าครับ
ประมาณ 2 ปีนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับตัวนี้แดงทั้งตัวแดงเข้มแล้วก็เนื้อหนังนี่ นี่นะครับผิวมันเรียบมากๆครับพี่น้องเนาะทางถือแดดนี่เหลี่ยมตามมากๆพุ่นแล้วครับพี่น้องแล้วก็หูตัวนี้นะครับเด้อถ้าผู้ใดชอบบรามันใน ส่วนของหูสั่นตัวนี้หูตัวนี้บ่ถึงบ่กลายปากนะครับพี่น้องเนาะนี่เบื้องส่วนหน้าครับผม นี่นะครับตัวนี้ผสมไหมครับ
ผสมให้แล้วครับผม
ผสมไส้พออะไรครับผม
ใส่ CY906 ครับ
ใส่ CY096 นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้เอาไอ้ยางไอ้ถุงยางไปทางผมจะเบื้องไร้ขางใส่แดดทางนี้ครับผม
เรียบดีครับเรียบหมู
เรียบดีนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้องที่พาเบื้องไร้ขางด้านนี้นะครับ เบื้องคักๆนี่งัวตัวนี้เนี่ยก็ ตันดีครับพี่น้องเนาะนี่ลำตัวยาวนะครับพี่น้องเนาะ จูงยางขึ้นมาโน้นก็ได้ครับ
มามา
ขึ้นโน้นเนี่ยเบื้องทายยางไปน้ำครับพี่น้อง อันตัวน้อยๆนี่แม่ไอ้พุ่นแม่เจ้าอยู่พุ่นดิ
ตัวอยู่
อันนี้บ่แม่นแม่ลูกดิครับพี่น้องลูกตัวนี้เป็นของตัวพุ่นเด้อ
ผสมแล้วครับ
ผสมวันที่เท่าไหร่ครับ
ผสมเมื่อวันที่17 ตุลาครับ
17 ตุลาผสมแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ผ่านรอบเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเนาะผสมแล้วนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับสิพาพี่พาน้องเบิ้ง น้ำเนาะครับเนาะน้ำย้อยๆแล้วก็ย่นๆหนาๆนี่นะครับเบิ้งลำแข้งลำขาครับพี่น้องนี่ ยืนตรงดีเล็บนี่ก็ดีๆสวยๆนะครับพี่น้องเด้อกีบครับผม ในส่วนของลึงนะครับพี่น้องเนาะนี่ ลึงหลายอยู่ด้วยครับตัวนี้ก็ได้แล้วกันในส่วนของนมนี่ สีเต้าด้วยครับพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อสิพาเบิ้งส่วนท้ายครับพี่น้องนี่
เอาหางแง่ครับ
นี่ครับพี่น้องเงาหางแง่ว่าท่านว่าโอ้หางแง่ดีครับพี่น้องนี่
หางแง่ครับหางแง่เงี้ยวครับ
หางแง่นะครับพี่น้องเด้อแล้วก็ ก็ให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะนี่แหละส่วนหางเพิ่นพี่น้องจูดินเพิ่นละครับผม นี่นะครับส่วนท้ายจิ๋มดำนะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม
ถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เอาว่างหันเปิดไว้79บัดนี้แม่สาวตัวนี้ที่ผสมนี่ซีไว้ไว้แล้วนี่เปิดเท่าใดครับ
โว้ราคาเขาครับ79,500คือเขาครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว79อีหลีนี่บ่ครับนี่
ตัวนี้มี500ครับ ครับ 79,500 บาทครับ
79,000กับ 79,000ครับพี่น้องคือเจ้าของงัวเพิ่นไว้นะครับเพิ่นบ่ได้ว่าให้ครับผมอ่ะแต่ละเจ้าก็ได้เปิดถึกเปิดแพงแตกต่างกันไปนะครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากได้ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับว่าเฮาอยากจะซื้อน้ำห้อยใดที่เพิ่นเปิดไว้แบบสมน้ำสมเนื้อแล้วก็ต่อรองได้หน่อยได้หลายสำใดเนาะครับพี่น้องเนาะต้องบอกเลยว่าจุดเด่นคือหาบตาหนึ่งคือเก่าครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้องเด้อถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับเนาะ
ท่านนะครับเด้อหมดความเปิดตั้มๆเนี่ยไปแล้วครับผม
เพิ่นไอ้งัวของพี่พันศักดิ์นี่เพิ่นญาติกันนี่ครับพี่น้อง เห็นนะครับพี่น้องเด้อเอา 79,000คือตัวใหญ่เถอะครับ
โอ้แดงดีครับ
แดงดีต่างหากพี่น้องเบิ่ง
ครับพี่น้อง
นี่พี่น้องเนาะหลังเต็มนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งได้เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังใกล้ๆครับพี่น้อง
ครับบายได้รูปได้ครับ
นี่พี่น้องเด้อ นี่แหละ จะพาให้ดูส่วนท้ายครับหนาเนาะ
ครับหางลากยาว
บัดนี้คุณพี่พันศักดิ์ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกเทื่อครับผม
061-1697212 ครับ
7212นะครับพี่น้องเนาะผู้ใดทราบบ่ทันนะครับพี่น้องเนาะเปิดไว้ 79,000ก็คือมาต่อเอาอีกมันจะได้ลดนั่นอยู่ครับพี่น้อง บัดนี้สิพาเบิ่งตัวนี้นะครับแต่ว่าเห็นว่าขายไปแล้วครับพี่น้องตัวใหญ่ๆแบบนี้เด้อตัวเท่าโบสนะครับพี่น้องเนาะโบสบักใหญ่เลยนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้ส้นสูงกับ450ได้แล้วครับพี่น้องตัวนี้เนาะ150บวกแต่ว่าเพิ่นขายไปแล้ว ปล่อยไปเดี๋ยวเจ้าของไม่เพิ่นเอาไปในราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ขายไปในราคา 67,000 ครับผม
67,000นะครับพี่น้องเด้อตัวใหญ่
ๆ
นี่นะครับพี่น้องว่าตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะ 67,000นะครับพี่น้อง
นี่ท้องได้ครับผมรับประกันท้อง
คือโอ้ 67,000นี่คือว่าท้องพร้อมครับ
ท้องครับ
รับประกันท้องพร้อม
รับประกันท้อง
โอ้พี่น้องนี่ 67,000นี่ ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่นะอันนี้ได้ตัวนี้ได้เจ้าของไม่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าผมพยายามที่ให้เบิ่งว่า งัวของพี่พันศักดิ์นี่เพิ่นก็สมน้ำสมเนื้อตามราคาเพิ่นแหละครับพี่น้องนี่ 67,000งัวท้องรับประกันพร้อมตัวบักไงเลยครับเขาบดบักไงเลยล่ะตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ใส่พอได้ไว้ให้เพิ่นครับนี่
ตัวนี้ก็ใส่ไว้4ใบคือกันครับ
4ใบคือกันนะครับพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องตัวนี้มีเจ้าของแล้วครับบัดนี้สิพาไปเบิ่ง ตัวต่อไปกันครับ อย่างของคุณพี่พันศักดิ์อยู่นี่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าทุกตัวครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากจะเอางัวไปเลี้ยงทำกำไรต่อยอดครับพี่น้องเนาะ บัดนี้ตัวนี้นะครับเป็นงัวสายหูที่ โครงสร้างสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละก็เปรียบเทียบส่วนสูงเอาเด้อครับว่าคุณพี่พันศักดิ์นี่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
สูง169ครับ
169เด้อครับพี่น้องเด้อนี่สิพาพี่พาน้องเบิ่งตัวใหญ่ๆสายหูตัวนี้เนาะฮินดูบราซิลตัวนี้ถ้ายืนนี่เชิดดีสง่าดีครับพี่น้องเนาะ โครงสร้างรูปร่างสูงใหญ่มากครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากจะได้บัดนี้แม่นี่ผสมไว้ไหมครับ
ผสมเศร้าเอ็นเตอร์เศร้าเรียบร้อยครับผมรับประกันติดครับ
รับประกันติดผสมแล้วตรวจทองเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อใส่พอได้ไว้ครับตัวนี้
ใส่แดงเอเชียครับตอง
แดงเอเชียนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งส่วนหน้าครับผมนี่แหละรูปร่างสูงใหญ่มากๆครับตัวนี้เนาะแล้วก็ให้เบิ้งรวมๆนี่ก็คือเห็นบ่ครับหางพี่น้องหางจูดินแหละครับตัวนี้ก็ได้หางยาวครับแล้วก็พ่วงหางใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งส่วนหน้าครับผมนี่แหละโครงหน้าในส่วนของวัว ฮินดูบราซิลนะครับพี่น้องเนาะหน้าก็จะยาวหูก็จะยาวแบบนี้นะครับพี่น้องถ้าผู้ใดมักนะครับพี่น้องเนาะ ชอบแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ อยู่นี่เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันว่าไอ้โตใหญ่ๆแบบนี้รับประกันทองแบบนี้ใส่แดงเอเชียไว้นี่นะครับเพิ่นสิเปิดไว้เท่าไหร่นี่นะครับเด้อจิ้มดำๆนี่นะครับพี่น้อง เอาสิพายางวนเบิ่งรอบๆเลยครับก็ จนแสงก็สิพอเห็นนะครับพี่น้องเนาะ แม่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เจ้าของงัวบ่เป็นผู้เตี้ยเด้ครับพี่น้องแล้วสูงเกือบ170เนาะ169คือบัง มิดแล้วครับพี่น้อง งัวนี่มิดได้เด้
ตัวนี้สูง170ขึ้นครับอยู่แล้วครับ
170แต่แท้แล้วครับพี่น้องงัวตัวนี้เนาะส้นไทยนะครับแล้วก็เครื่องดำบดนะครับเด้อเอา บัดนี้ครับพี่น้องตัวนี้ครับ พี่พันศักดิ์เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้100,000กับอีก7,000 บาทครับ
100,000กับอีก 7,000 บาทรับประกันท้องนะครับเนาะ
รับประกันทองครับ
รับประกันท้อง
ผมทราบเห็นทราบเรียบร้อยครับ
แอนเดอร์ซับเรียบร้อยนะครับเนาะรับประกันท้องนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ
นี่นะครับสำหรับของห้อยพันศักดิ์นี่มื้อนี้เพิ่นก็มีงัวมาให้ฟรีให้น้องหลายตัวครับพี่น้องถึงงัวใหญ่สายหูนะครับสายบรามันสวยๆนะครับพี่น้องเนาะบรามันสวยๆแบบนี้นะครับพี่น้องนี่เปิดไป79นี่ไหม เปิดเบื้องเงาหางครับพี่น้องบักใหญ่เด้อล่ะตัวนี้นะครับเนาะนี่เพิ่นก็มีงัวมาให้พี่ให้น้องแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อซึ่งลักษณะงัวแล้วก็ เรื่องของราคาค่าโตของงัวของเพิ่นนี่ก็ดีประมาณนี้นะพี่เนาะ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องเด้อ
ให้พี่น้องไปเลี้ยงครับแบ่งกันไปเลี้ยงครับ
แบ่งให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงนะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้ไปเลี้ยงผมว่าคุ้มแน่นอนครับพี่น้องนี่จังคูแม่ลูกนี่นะครับพี่น้องลูกของแม่นี่เนาะ เอามันยืนในเบื้องชัดๆนะครับเมื่อกี้ตอนต้นคลิปเนี่ยมันเลียนหนีไปอยู่น้ำพูน
ลูกละ
นี่นะครับเนาะเบิ้งพี่น้องแม่งามงามครับพี่น้องตัวนี้แม่
ว่าครับเดี๋ยว
เหลี่ยมมากๆนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละ
จะไปหาใหญ่
อยากไปหาเอื้อยนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละเปิดไว้79นะครับตัวนี้กะ79นะครับเนาะ จังไหนคลิปนี้กะขอพ่อไว้แค่นี้
ตัวนั้นเปิดท่านได้เปิดราคาให้ฟังครับ
เปิดแล้ว107,000
107,000ให้สองหาบตาครับ
ตัวนี้ต่อให้2หาบใต้อีกเบิ้งพี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่
ครับสองหาบตาครับ
มัวนั่นนี่ต่อได้หาบตา
หาบตาครับอันนี้สองหาบตาครับ
อันนี้2หาบตาครับพี่น้องนี่เบิ้งเอาเด้อครับนี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้ครับผมนี่จำไว้ดีๆครับคุณพี่พันศักดิ์นะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับผม
แม่นบ่เห็นคลิปนี้เด้อครับพี่น้องเด้อก็สามารถเข้ามาเยี่ยมมาชมงัวอยู่ของผมอยู่ในคอกได้เลยว่าโทรมาสอบถามได้ตลอดเวลาครับเพราะว่างัวของพี่เนี่ยก็จะเข้ามาตลอดเรื่อยๆนะครับเนาะ
ได้ครับ ครับ ครับครับครับพอมีมากครับเอางัวน้ำคอกครับ
มาเรื่อยๆนี่นะครับพี่น้อง
เอางัวที่รับประกันได้ครับผม
วัวที่รับประกันได้นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับเบอร์โทรผมก็จะขึ้นไว้หน้าจอตรงนี้นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละวันนี้ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับพี่น้องเนาะสำหรับ หาบตาและ2หาบตาครับพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดคู่ใดเนาะก็มาเลือกเอาครับพี่น้องเนาะ อยู่ที่นี่มีให้นะครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้อง ติดตามกันแล้วกันว่าคลิปหน้าผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวอยู่คอกใดไปฟาร์มใดหรือว่าไปตลาดนัดแห่งใดนะครับก็ฝากติดตามไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้ขอชมแม่กับลูกคู่นี้ไว้นะครับพี่น้องเนาะ
แต่ว่าแม่มัน
นี่นะ นี่นะครับพี่น้อง <laughs> ไหนบอกผมก็หลงเหรอครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเด้อ
เป็นแม่สาว
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้ที่งวดแดงงามๆของคุณพี่พันศักดิ์เนี่ยนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ